ของลูกค้าอันนี้ รถมันดึงซ้ายเยอะใช่ไหม
นิดนึง
ไม่นานนิดแหละตัวเลขนี่ไปอย่างเยอะเลยใช่
เยอะเลยแหละฮะ
แล้วก็ศูนย์เพี้ยนอันนี้ข้างนี้กินในข้างนั้นกินนอก
ฮะ
เดี๋ยวแก้ให้
ได้ครับผม
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูว่าหายเปล่า
อ่าฮะ
แต่ว่าน่าจะหายอยู่แล้วแหละ
แต่เยอะใช่ป่ะฮะดึง
ดึงเยอะเลย ดึงถนนด้วยดึงยางด้วย
ผมน่าจะ อ่าฮะแต่ผมเข้าใจว่าที่ดึงอ่ะน่าจะดึงกับถนนที่แบบมันเป็นร่องไงตอนแรก
ดึงศูนย์ด้วยศูนย์มันเพี้ยน
ใช่ป่ะ
เพี้ยนเกือบองศา
ได้ครับผม
ครับนั่นแหละเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวไปลองด้วยกัน
ครับผมครับ
ก็คันเมื่อกี้นะครับ Commuter แก้ดึงซ้ายแล้วก็แก้กินยาง ด้านนอกด้านในนะครับวันนี้เป็นไงบ้างลูกค้าขับดีขึ้นไหมครับ
ครับดีขึ้นครับผม
นิ่งกว่าเดิมไหม
นิ่งกว่าเดิมครับผม
ตอนมานี่ปล่อยไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ เมื่อยเลยเลย
ตอนนี้ครับก็สบายมือแล้วนะ
ครับผม
ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ครับ
ถ้าดีไงขอโทษเลยครับ โอเคตั้งศูนย์แก้กินยางแล้วอย่าลืมสลับยางทุกหมื่นกิโลกันด้วยนะจ๊ะถ้าไม่สลับก็ กินอยู่ดีแต่ก็กินน้อยกว่าเดิมนะครับโอเคห้ามรีบช่างเอกไปก่อนครับ